ตัวตึงพาเที่ยววันนี้เราอยู่กันที่วัดหนองนกไข่ครับผม
นี้ทีมงานของเราจะพาทุกท่านมาชมวัดหนองนกไข่นะครับตัววัดก็อยู่ในอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับอยู่ไม่ไกลกับโชว์รูมเราเลยครับ
ในวัดจะมีอะไรน่าชมกันบ้าง เดี๋ยวพาไปชมกันครับ
ตัววัดเนี่ยสร้างมาในช่วงพศสองห้าศูนย์หนึ่งนะครับมีอายุราวๆประมาณหกสิบปีครับสายมูเรื่องการงานเนี่ยเราขอแนะนำที่นี่เลยครับ ก่อนอื่นเข้าซุ้มวัดมาเราต้องแวะขวามือนี่เลยครับแวะเข้ามาขอพรในวิหารเจ้าแม่กวนอิม โดยจะเข้ามาขอพรในเรื่องของการค้าการขายการลงทุนต่างๆให้ธุรกิจรุ่งเรืองนะครับนอกจากนี้ยังมีองค์เทพต่างๆประดิษฐานอยู่ด้วยนะครับโดยองค์นี้ก็จะเป็นพระแม่กวนอิมพันมือนั่นเอง ส่วนโบสถ์ของที่นี่ยังโดดเด่นด้วยสีชมพูครับให้ความสวยงามเหมาะกับสีของเดือนกุมภาพันธ์ครับอีกทั้งยังมีรูปปั้นขององค์พระมหากษัตริย์ไทยล้อมรอบโบสถ์ไว้ด้วยครับ เราจะเข้าไปข้างในเพื่อไปสักการะองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินกันนะครับโดยเราจะมาขอโชคเรื่องการงานการค้าการขายนะครับเราเป็นฝ่ายขายรถยนต์ด้วยก็ต้องมีสายมูกันบ้างแหละ ส่วนนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์นะครับพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงม้า ก่อนกลับก็แวะเสี่ยงดวงสักหน่อยแล้วทริปหน้าชอละวันตัวตึงของเราจะพาไปเที่ยวชมที่ไหนกดติดตามและคอมเมนต์ไว้นะครับ